มันไม่มีอะไร มันก็แค่ปืนที่แม่งสุ่มมาเหมือนโอเอดากอนอะไรเงี้ย เออกูก็งง
อีดากอนมันไม่โกง
เออสิงโตก็ไม่
แต่
โกงไม่ใช่เหรอ
สิงโตมันโกงคือก่อน
โกงพ่อ คุณ
ด่าพ่อกันอีกแล้วไอ้เหี้ย
หิว
Okay, let's go.
ไม่ชอบเลย
แค่นี้ อะไร
แบบแค่นั้นทำไงมันแดกได้อร่อยเลยนะกรอบอร่อย
ก็ไม่เสียตังค์ก็ฟรี
แล้วไงต่อ
แข่งกันดูแค่ถึงหลาย
โตมันไม่เกรียนนะเว้ยงงมากเลยไอ้พวกที่บอกสิงโตเกรียนนี่กูอย่างชอบเลย หลังเอมีหลังเอมี หลังเอมีซ้าย
ยาวกูไม่เห็นนะ
ที่เข้าได้เหรอพี่
แค่เบอร์รี่ขาวมันเป็นอะไรอ่ะ แค่เบอร์รี่ขาวเป็นอะไรข้าวเลย
เออ
เดินกระเพกอ่ะ
ว่าแค่นี้ไหว เมื่อกี้กูยิงแม่งไม่ยังไม่รู้เลยว่ากูยิง พลาดด้วย
ยาวยาว
แม่งต้องบอกแค่มันต้องบอกว่าปืนกูเกรียนแน่เลยกูยิงไปสองตัวแล้ว แม่งต้องบอกว่าปืนกูเกรียนกูเชื่อว่า มันไม่เกรียน
Bomb has been planted.
ไอหมี ดังเลยไอ้เหี้ย
มันก็เหมือนเค
เออ หน่อย
ผมได้แค่นี้
รอนะหมี
สวย
การบอกคือ
เดี๋ยวแล้วไหน
แม่เลย ตัวท้าย
หลบ หนีกูขอเถอะ กูจะเหลาอยู่แล้วตอนแรกอ่ะไม่เอาให้เกียรติ
ไปเดี๋ยวสัก 10,000 ไลค์เว้ย
เออเดี๋ยวแม่งมีเรื่องอีกมันยิ่งวนๆ
Okay, let's go.
หาเรื่องแบบ
ไม่เอากูให้เกียรติก็ไม่อยากเหลา
กลาง มี ตัวระเบิด มี จับตัวเองหรอกแค่ นี้ก็โอเค ต้องหิวได้ปลามา อยู่กับเพื่อน
Double kill.
อยู่พี่ครับ
ตายแล้ว
เรา
ล่าง ตาย
สัตว์เลยกู
ตาย
ตกกระจายแม่เลย
All right, let's move out.
ไปไว้เหี้ย ไปมา
ยาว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 ไอ้อ้วนอ้วนอยู่ยาว ที่เอาในเออะมีในเอแล้วเนาะ
พวกนี้มันเล่นเหมือนฟังเสียงไม่เป็น เชื่อมี ไปหนึ่ง
กระสุนมันจำกัดปะไอโอเออะไอไม่ใช่ไอเสือ สิงโตอะไอสิงโตอะ
ไม่อ่ะ 351วางได้ไหมพี่หรือว่ายังไง
วางเลย วางเลย
วางเลยนะ
ตัวนี้น่า อยู่ยาว
Headshot. Bomb has been planted.
ยาวเหรอ
เออตัวนี้ยาวห้องไม้ห้องไม้ตัวนี้สี่ปะ สี่เออสวย
Chain headshot.
เดี๋ยวจะหน้ามึงเปลี่ยนปืนก็ได้เดี๋ยวเขาร้องเลย
มันไปปะวะ
All right, let's move out.
ว่ามันแบบไม่อะไรมากนะ แบบ ถ้าเรียกคนอื่นคือเล่นไม่ได้เลยจริง
เดี๋ยวเขาร้องไงประเด็นอะ
Fire in the hole!
เนี่ยน่าจะเคยเล่นนะเว้ยพวกปืนสิงโต ไม่เคยเลย
ร้องห้าคือห้า
ห้ามก็ แปดนี่
หลังหลังโอ้ยเฮียมันดักปาดอะ
กันด้วย
น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ยมันนะ แต่ว่ามันจะ เก็บหมดก็เกินนะ
ใคร
สองคนเนี้ย ทีมก็ไม่ต้องทำ
ชิวๆกูบอกเลยสบายๆถ้าเกิดสองคนนี้เก็บหมดอะ
เขาได้วินมันก็ได้
หน้าเอ
ต้องไม้มี
หน้าเอ หมีในห้องเออะ
เอตัวหนึ่ง
ตรงคาเฟ่อะ
ห้องไม้ ห้องไม้มีพี่
จะมีเอสซีตัวหนึ่งห้องไม้อะ
สดหรือเปล่า สดไปแล้ว ไม่มาแล้วพี่ ใกล้มากสองตัวตัว
โอ้
โอ้โห
โทษเลยครับโทษเลยโทษเลย
อ้าว
อ้าว
กูสั่งไม่หยามกูสั่งไม่หยาม
กูอุตส่าห์ไม่เหล่าเฮ้ยประเด็นน่ะคือตาแรกคุณจะเหล่าก็ได้นะ
All right, let's move out.
อยู่ แค่พายขี้มดกูอะตาแรกอะ
เนี่ย
ได้ดิ
อย่างชอบเลยแบบ
ได้ดิ
เข้าใจยัง ว่าสังคมพีบีมันเหี้ยขนาดไหนบอกแล้ว
ได้ดิ
เขาไม่อยากเราเขาไม่เดี๋ยวเราก็โดนหยาบ เจอแบบนี้ อยู่กลางตัวหนึ่ง
Fire in the hole!
ไปมา
ยาวตวง
เออเนี่ยขอ
ยาวตัวท้ายครับยาวตัวท้ายยาวตัวท้ายยาวตัวท้ายนะ
ท้ายเหลาพี่
ยาวตัวท้ายครับผม
มึงวางดิมึงวางดิมึงวางดิแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอเหลาขอเหลาขอเหลา
รอรอรอพี่
ขอเหลาขอเหลา
Bomb has been planted.
ไม่ถามว่ากูไม่มีเดี๋ยว เรียนในไป ไหนวะ
โอ้โหโคตรเหลี่ยมเหล่าโดนจึกดึงแล้วเอาปืนยิง
Headshot.
โอ้เบี้ย
โคตรเหลี่ยมกูบอกเลยจะเหล่าว่ากูตอนแรกจะเล่นมีดกูสักพักเอาปืนยิงกู
Okay, let's go.
เหลี่ยมไอ้เหี้ยกูก็เหลี่ยม
โคตรเหลี่ยมอ่ะ
ไม่มีหลุด
ตายหรอตัวเหล่าอ่ะ ไอยพี่สามดาวผมขอปืนหน่อยได้ป่ะเลือดผมน้อยอ่ะเลือดผมเหลือ11อ่ะ
มามา
ได้ป่ะ
เดี๋ยว
อยากมีมีดช็อตจัง
Headshot.
ไม่เอาพี่
โอ้โทษเลยโทษเลย
มี
ก็แล้วเล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นไรแต่อยู่หน้ามึงตัวไม่อยู่ห้องไม้อยู่หน้า มา
กูมา
ฟังเสียง
กูขอเร็วได้ป่ะกูขอแบบกูเล่นเร็วเลยเหมือนมันนั้นอ่ะ
แล้วแต่มึงอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยเปิดให้ไหมผมเอาคิดมา
ได้ได้
Okay, let's go.
กูเล่นเร็วละ แต่ยิงถังนะ เชื่อมหนึ่ง
เยี่ยมต่อ โดนอยู่ระเบิด
วางเอนะ
ยาวครับยาวยาวยาวออกมาหน้าบ้านเราละหน้า L
Bomb has been planted.
สัตว์ ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยไปกูขอโทษ มีสอง
มึงรีบไปไหนอ่ะกำลังอันนี้เลยอ่ะหน้าสอง
ไปเล่นมีดไง
มึงเขียนไม่ได้กู
Bomb defused.
ไม่ได้เก่ง
เล่นดีว่าแล้วจบๆไม่อยาก
Mission fail.
ใครมาใคร
โดนดันเร็วไปอ่ะ อึ้งอ่ะบอกเลย
All right, let's move out.
ถูกปะ ระวังระวัง
โอ้ยยาวตัวเอ้ยไม่ใช่ไอ้หน้าห้องยาว ยาว445แต่หนูไม่ได้หนักเลยนะเว้ยจริง
แต่เราอะ เล่น กว่าเล่นในนี่เกินนี้อะประมาทเกิน
Headshot.
สวยนะพี่แล้วก็มีตรงหน้าห้องเรา
แป๊บนึงนะ
Double kill.
สวย
รอดูเชิงก่อนอยู่ห้องไม้อยู่
พี่ บ้านถ่านมาพี่ ระวังฐานด้วย พี่ระวังฐานนะ มาแล้วมาแล้ว
แล้วให้ทำไมซัด พี่หนู จะตายแล้ว ไม่โรยดีแล้วตาท้ายแล้ว
มึงยิงไม่โดนอ่ะมึงไอ้ปืนนั้นมันต้องใส่คุมนะเว้ยปืนเสือ
ซ้ายพี่เอาไม้
เอาไม้ ลงไปข้างล่างละ
ลงล่างไปแล้วมั้งเออ ไหวพี่วางแล้วไม่ไหว
ห้องกลางวะ บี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 
Triple kill.
เอกเล่นอะไรวะ
ไม่ใช่เอใช่ป่ะกู
Chain killer.
เฮ้ยมันดักหมดเลยนี่หว่ามันคิดว่าเรานี่
เอ้า
ไปวางเลยพี่ ตัวท้ายเล่นคู่บางที
ตอนนี้เราคิดปะ ตอนนี้คิดปะ
น่าจะคิด
Bomb has been planted.
ระวังนะพี่ หลังเอป่ะระวังด้วย ตัวนี้น่าจะอยู่บีหรือเปล่าวะ เพราะว่ามีเอสองแล้วอ่ะ
ว่าหลังเอแน่เลย
ถ้าหลังเองพี่ก็ไปกลางเลยพี่
Headshot.
สวย
โอ้โห
ก็ไม่เท่าไหร่อะจ๊ะ
Red team win.
เฉยอันนะ50 50 นะ
ไอ้เหี้ย เหี้ยเหลือเกินไหวอะเปล่าลุง
50 มีพี่อยู่ อย่างชอบนะจ๊ะเลย
อยากเขียนมากเลย
นะจ๊ะ
อยากเขียนเหลือเกินไหวไหวไหวหรือเปล่าลุง
ตู่พูดคำเนี้ย
อย่าใจเย็นเจนอ๋อละไอ้ปากดีจ้ะ ไปด่าทำไม
เขียนแล้ว กูจะ เปิดอันนี้ไว้เขียนว่าเอนาราชวุฒิไว้
เนี่ยเขาคิดว่าปากดีอย่าปายในสัตว์
สมควรแล้วแหละจริงอ่ะ
เขาอาจจะไม่คิดอะไรก็ได้แล้วแค่เราเขากลับก็จบ จริงไหม
ก็สมควรแล้วแหละฝั่งนู้นอ่ะ
เว้ย
ทำอะไรกันอยู่ครับ
เล่นอยู่ครับ
ใครอ่ะ ใคร ใคร
โอ้
บอกชื่อด้วยไม่รู้
ใครเนาะ
โอเว่นครับ
Okay, let's go.
200 IQ อ่ะ
อ๋อน้อง ไม่ได้เหรอว่า ไหม เนี่ย
พี่ทำแคน
เพราะว่าปะ
ผมเล่นด้วย
อ๋อดูแลโอเว่นนี่เอง ก็คิดว่าเด็กกระโปรงแบบไอ้เนี่ยแบบเด็กแบบอลีอะอะไรวะ
โอ้เกิน
คิดว่าเด็กอลี ฟังเสียง ต้องบอกชื่อไม่รู้ เสียงแกคล้ายๆแบบเด็กไอเนี่ยเด็กอ่ลีอยู่
นี กูชักปืนไม่ทันนะ
ถามเนาะ
ถ่าย
แปลก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกูรีบเองตะกินฮะ
ใส่เอเข้า
หลังเอ เดี๋ยวกูเล่นไอ้อันนี้เป้าบานละ
กลางแน่เลย
เอมา
ไปน้อง
เดี๋ยวเล่นโอเอแล้วตอนต่อไป
พี่ คนเดียว
Bomb has been planted.
เป็นเดียวเพล
และจริง ชอบพี่ดีกว่าเพื่อนที่มันเจ้าชู้อยากให้น้องที่ดีตอบเธอ
All right, let's move out.
เชื่อนะเขาบ่นอะไรอ่ะ
ไกล เดี๋ยวพี่ดูเองนะ
มันรู้ไหมมันน่ารำคาญ
อยู่กลาง ยำเปะไม่ไหวออก กลางมัน ยับไป ระวังอยู่บ้าน ไปวัด รอได้ ตัวเฮ้ยมีดดิตัวนี้เหล่าดิเหี้ย
เจ็บเจ็บอะเจ็บมากอะไอ้อ้วนเจ็บมาก
เหล่าดิสัตว์เฮ้ยพี่หนูขอเหล่าก่อน
บอกเลยอ้วนเจ็บมาก อยู่ตรงทางเออะ
เจอแล้วเจอแล้วพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นรอให้หนูหน่อย รอดักให้หนูหน่อย โอ้
มึงยิงมันเถอะอย่าไปเหล่ามันเถอะ
หลอกไม่ได้
พี่ไปพี่
ไอ้บี้มึงไปหลอยดิหลอยเลยหลอยได้ไอ้บี้ โอ้หนูหลอยไม่ได้อยากหลอยแล้ว
อยากจะหล่อแต่เขาไม่ได้หล่ออะครับ
คิดว่าเม็ดเดียวจะตาย
Okay, let's go.
โอ้ยผมยิงมันเจ็บมากเลย
มันเจ็บมากแล้วพี่แต่หนูหลอกไม่ได้ ป่วยเอ้ยเจ็บแล้ว
ห้อง L เจ็บมากหนักๆเลย
ไอปี้ไปดูห้อง L เลยเดี๋ยวพี่ดูกลางเราเอให้
ยาวมา
ว่าดันเป็นบี
L ตัวนั้นแหละเจ็บมาก สวย
ยาวมานะ
เดี๋ยวพี่ดูยาว พี่ว่ายาวน่าจะมา ยังไอ้ไฟเดี๋ยวพี่หลอยได้ให้
มา ไอ้เชี่ยมันมาแล้วไปเลยพี่อยู่รถสามตัว แล้วก็หลุมอ่ะ แล้วหลุม
Bomb has been planted.
เพราะว่าทำไมกูเล่นไม่อารมณ์สุนทรีเลยเฮียดูละ เพลงหมดละ
หมดแล้วเอ้ยมานะ เดี๋ยวมาพี่แป๊บ โอ้ยกูเล่นไหมให้กูเล่นแบบดีๆเลยไหม
กันในทุกๆด้าน
เอาจริงมั้งอะ
Okay, let's go.
แต่ทำไมก็ไม่รู้
ยาวอ่ะเอาไปยาวอ่ะ
เชี่ยตัวอ้วนแบกจัดเดี๋ยวขออีก3ตัวเดี๋ยวจะขึ้นที่1มั้งมา
หัวใจ น้ำตามันก็ไหล ออกมาไม่รู้ ไม่รู้ว่าฉัน
เดี๋ยวดูกลาง
ช้า รู้ว่าจะใจ
ไม่ได้เลยว่ะไฟโทษที
กูยาวกูโดนลุมเฮ้ย หลายตัวอะยาวอ่ะ สามตัวได้อ่ะยาวอ่ะ
หลุมตัวหนึ่ง
ยาวยาวพี่ ยาว MESC ตัวหนึ่งนะ เข้าหลุมละ อีกตัวหนึ่งสวย
โทษทีหลอกหลอกอ่ะอุ๊ยไอสัตว์ไอเหี้ยแม่งหลอยดักข้างอยู่ที่วางตัวนึง
ยาวยาวหมดเลยเอ้ยไม่ใช่บีหมดเลย
Chain headshot.
สวย เอ้าไม่ไหวนี่นา กูก็ไม่ไหวนี่นา
หลอกหลอก
กูก็ไม่ไหวแล้วนี่นา
กาก
Okay, let's go.
ไม่ต้องพูด
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ต้องพูดตอนที่แล้วกูอยู่ที่สองไม่ต้องพูด
ไหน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 
ใครก็ไม่รู้หัวใจ
เอ้ย น่าจะเอระวังกลางให้หน่อยได้ปะ
รู้ตัว
เอ๋อ
แต่เอแล้วล่ะ
เออ
หนูยังไม่ตาย โอ้โหเลยสัตว์4 เม็ดบาทเนี่ยพี่ เข้าหมดเลยอะ เอาพี่วาง พี่ ไปปลายเล่นดีหลุมเอ้ยลึกลึกลึกตัวนึง
โอ้โหโดนสอง ในเอเลย
หนูว่ามันวางเปิดวะ
Bomb has been planted.
วางแล้วพี่
ไม่ตาย
ลึกตัวหนึ่ง
ในเลยลึกเลยอะลึกเลยอะ
เคาน์เตอร์น่าจะหนึ่ง
ตรงคาเฟ่อะ
ไปเลยพี่ เฮ้ยได้อยู่ พี่วะ
Headshot.
สวย
ยัง
Triple
เฮ้ย
สวย
kill.
เคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยถูกเลยไอ้สัสกูคิดว่าไม่อยู่เคาน์เตอร์
เออเนี่ย
คาเฟ่เคาน์เตอร์นะกูบอกงั้นแหละ
ใครทักมา
Bomb defused.
มันไม่ไหวหรอวะเฮ้ย ไม่ไหวหรอวะ
Mission success. Okay, let's go.
ทำเลย
ปากเขา
ไม่มาไปช่วยป้ากัน
จริงเหรอ
ตอนไหนไหน
สดเกิน
ไม่มา
เอ้าคนเล่นโหดก็ต้องเป็นธรรมดาที่โดดลองตัว
ไฟฟ้าอยู่วะ มันเหี้ยอะไรบ้างอะ
เราช่วยเขาหน่อยไม่ได้เลยไง
ปาก
เขาหน่อยไม่ได้เลย
เหี้ยเหรอวะ
ไม่จริงเลยไหม เราเรียนอยู่ใช่เราไกลเรียนอยู่
ตายเหี้ยเถอะ
ยาว
พี่จะไม่เคยอยาก
ยาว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 โหล
แม่
โหลฟังไม่มีเรียกยาวเฮ้ย
มา
เต็มเลย เอาไอ้ชิบหาย
Bomb has been planted.
โอ้เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
Headshot.
พี่ไปไหนแล้ว
Kill.
เฮ้ย
ค่ะ
เหลือตัวเดียว
สัตว์
Chain killer.
เฮ้ยอีกตัวเว้ย พี่สู้เขาพี่
Headshot.
สวย
ยัง
13ตัวตายสองอ่ะกินดูเอา
อยู่
ไปกูก็ร้องจังหวะเนี้ย
Bomb defused.
ถ้าโอ๊ย ไอ้เหี้ยขนาดวันนั้นกูเทสเขาอ่ะอาร์คอ่ะไม่รอดเลยอ่ะบอกเลย
Mission success. Okay, let's go.
กูยิงโดนกี่ตัวเองกูยิงโดนแค่สองตัวเอง
แหม
ไม่ใช่กาแฟ
ตัวสองตัว
เยอะหรอ
รีบไปแล้ว
มันเห็นไม่
มึงมายุ่งอะไรกับเขา
สั่งก็เสียให้ด้วยนะ
แค่ไม่เจอตัวเบอร์รี่ เบอร์รี่ไปแล้ว แค่เมื่อกี้ไปดิเริ่มกัดกาย
เยอะเอเยอะน่าจะดันหลังเอ
ด้านนี้เหรอ
น่าจะมาเอนะมาเอ ระวังมาเอแน่ ระวังเผื่อ
คน
Bomb has been planted.
เข้าที่วางแล้วตัวหนึ่งอยู่ที่วาง เยี่ยม ลึกเปล่าลึกเปล่า
โอ้โหฝั่งนู้นก็
ปลายมึงไอ้เหี้ยลึกมึงก็น่าจะรู้ไปสัตว์ว่าไม่
Headshot.
หลังคาเฟ่
Chain headshot.
เป็นไปละ
เลยอ้วนเลยอ้วน
หลังเอวะ หรือว่ามันมาหลังเอแน่เอ้ยมันมากลางแน่เลยวะแต่ถ้าไม่
โอ้โทษเลยครับ
ไม่ละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่
ดีที่สุดแล้ว
ได้แค่นี้ก็นี่ละอีกงั้นคงโปรแล้วแหละพี่
พี่ทำดีเกิน
ถ้าพี่หันหลังไปยิงเนี่ยวันนี้โปรละไม่ใช่ละ
Okay, let's go.
ดูแลเธอเป็นอย่างดีไม่จะไม่หันมองใคร
เออปาก
แต่เอ่ยปาก
ตา
Headshot. Double kill. Triple kill.
L หน้า L อะไรอ่ะ ใครร้องเหรอ
stream อยู่ไงใช่ปะ
Chain killer.
ใช่ปะ stream อยู่ใช่ปะ
ใครร้องอ่ะ
Blue team win.
ไหนไหนนะขอชื่อช่องหน่อย
ครับ
คือเขามองพี่
ขอเพจหน่อย
stream อยู่เหรอ
ไม่เขา
ไม่ไม่